แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เขายังรอคุณอยู่ไหม มันก็แอบมีความลังเลนะคะ กับความเจ็บปวดเก่าๆในชีวิต แต่ว่าบางทีมันเหมือนความเจ็บมันเงียบหาย แล้วเขาเริ่มกลับมารักตัวเองมีความมุมานะในเส้นทางของเขาเองหน้าที่การงานสิ่งต่างๆในชีวิต เพราะงั้นไทม์ไลน์ของการกลับมามันมี และเขาเองก็คิดว่าจะต้องได้กลับมาเจอกันในอีกสักวัน มันอาจจะมีบางอย่างที่เหมือนช่วงแรกๆมันไม่ค่อยดึงดูดใจสักเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ยาวนานเนาะ แต่หลังจากที่ดูแลตัวเองแล้ว แล้วเริ่มเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ เขาจะรู้ว่าคุณคือคู่ที่ใช่ คุณคือคนที่จะได้ดีลกันระยะยาวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะงั้นจังหวะเหมือนรอแต่ไม่ได้รอนะคะ ไม่ค่อยอินกับเรื่องราวของคุณแล้ว เพราะเชื่อว่าไทม์ไลน์มันมีอยู่ และเขาให้เวลากับชีวิตของเขา การงานของเขา เรื่องราวของเขาแล้ว และเชื่อว่าสักวันจะได้กลับมารักกันใหม่นะคะ หากต้องการดูดวงทักมาได้ สวัสดีค่ะ